สวัสดีครับ ผมคือ Nu Castper และนี่คือเกม Unpacking เป็นเกมเกี่ยวกับการจัดของเข้าให้เข้าที่ มันจะเล่นแบบชิลๆ นั่งดูสบายๆ เพลงก็ชิลๆล่องลอยดี เรามาเริ่มแต่ต้นเลยพอดีผมเล่นไปนิดนึงแล้ว เดี๋ยวเราเล่นแต่ต้นให้ดูใหม่เลย มันจะเริ่มตั้งแต่ปีเดือนเมษปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับ แป๊บหนึ่งผมจะต้องทำผมจะต้อง start over นะแป๊บหนึ่งนะ กี้กดผิด เริ่มมาถึงปุ๊บเราก็จะเป็นห้องของเราตั้งแต่เด็กนะครับเราจะต้องจัดห้อง ของเราตั้งแต่เด็ก ของก็อยู่ในกล่องนี้เราเปิดของชิ้นแรกก่อนเลย คือตอนเด็กอ่ะเรามีห้องห้องเดียวถูกไหมครับ ซึ่งเป็นห้องเราเองห้องตอนเด็กเรายังไม่ต้องจัดห้องน้ำยังไม่ต้องจัดห้องครัวอะไรแบบนี้เพราะเราเป็นเด็กไงพ่อแม่จัดให้ เรามีอิสระในการวางมากนะครับ ผมจะวางอย่างนี้แล้วก็เปิดตู้ได้มา ชิ้นต่อไปกระเป๋า กระเป๋าเอาไว้ตรง เนี่ยมันหันได้ด้วยอย่างนี้นะครับ นี่ก็ไว้โชว์ตรงนี้เลย ปักเข้าไป ดินสอผมว่าเอาไว้ใต้เตียงดีกว่า อันนี้ชุดเครื่องเขียนใช่ไหม อย่างนี้ดีกว่า หนังสือเหรอ หนังสือเราสามารถวางอย่างนี้ได้ ของดินสอสี อันนี้เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับ อย่างนี้ดีกว่า รูปภาพ จริงๆผมอยากให้มันตั้งอ่ะแต่มันตั้งไม่ได้อ๋อมันตั้งอ๋อมันติดอย่างนี้ได้โทษโทษโทษ อย่างนี้ดีกว่าเวลาเรานอนเราจะได้มองเห็นเอออย่างนี้ก็ได้เวลาเรานอนได้ได้มองเห็นนะจะได้หลับฝันดีด้วย ปลุกหมูอ่ะปลุกหมูน่ารักจัง เจ้าปลุกหมูวางไว้นี่ก็ได้ เรามาเลื่อนเรามาเลื่อนทีหลังก็ได้นะครับอันนี้เป็นอัลบั้มภาพ อันนี้เป็นน่าจะเป็นของเล่นของเขา นี่อะไรครับ เมื่อวางไว้ หลบมุมไว้หน่อย รูบิก เอาไว้หัวนอนดีกว่าเผื่อเกิดคึกแล้วอยากบิดก็ได้จะได้บิดเลย ไอ้เจ้านี่ เอ่อ นี่ก็ได้ ถังขยะเหรอ ถังขยะเอาไว้ตรงนี้ไม่ดีเหรอตรงนี้ดีกว่าครับถังขยะ ไอ้เจ้านี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับ หมากรุกหมากฮอตเด็กๆชอบเล่น ชอบเล่นกันมาครับ แกะเสร็จแล้ว เราเป็นเด็กนะครับเนี่ยเราก็ต้องมาจัดหนังสือเองนะ เจ้ากบที่น่ารัก ของนี่ หนังสือมาอีกแล้ว มีกรรไกรเครื่องเขียนเราเอาวางไว้บนนี้เลยดีกว่าเครื่องเขียน จริงๆแล้ว ผมว่าวางไว้ตรงนี้จะดีกว่า นี่ยางลบ วางไว้ติดกันเลยคอมโบเลยโอ้เจ้าตุ๊กตา วางใต้นั้นไม่ได้ว่ะตุ๊กตา วันนี้แล้วกันโชว์หน่อย อันนี้เป็นโปสเตอร์แปะ เราเป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหมเนี่ยห้องเด็กผู้หญิงมากเลยอะ นี่เกมเกมบอย เออมันมันจะลกไว้ป่ะตรงนี้ไม่หรอก อ่าเราโชว์ตุ๊กตาไว้แถวนี้ติดกันเลย เพื่อมีอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่กล้องถ่ายรูปใช่ไหมกล้องเด็กๆอ่ะ เก็บไว้ในนี้หน่อย ไฟฉายล่ะ ผมว่าเก็บไว้ในตู้เยอะเลยไปวางตรงนั้นมากมันจะรกไปเว้ยตรงนั้นอ่ะ อืมมินิบัสเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่ที่โดดเชือกเด็กๆ ตุ๊กตาวางไว้ตรงนี้นะครับ วางสลับที่ได้มันตัวเล็กไง ตุ๊กตามาบึมเลยวะ วางไว้ตรงนี้บ้าง อ่าตุ๊กตาหัวฟูว่ะ อืมตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยสมก็เป็นเด็ก ผมก็ไร้ที่วางแล้วแต่เราอยากโชว์ไง นี่อะไรดิจิมอนปะ เออนี่โปเกมอนตอนเด็กไงไอเครื่องเล่นดิจิมอนอะ เจ้าตุ๊กตาเป็ด ใส่แว่นดำด้วยนะ น่ารักชะมัด เอ้ยพี่หมู เราแทบไม่มีที่วางแล้ว เอ่อ หันหน้าไปทางนู้นดีกว่าไหมไม่ได้นะครับทางนี้ก็ได้วะ อันนี้ผมจะวางไว้ไหนดีวะไว้ตรงที่นอนเลยมะอย่าเลย ดูไม่เป็นระเบียบนะ ปิดตู้ไฟ ใต้นี่เหรอเอาไว้ข้างใต้ก็ได้เราไม่เราเปิดฟัง มันจะเย็นๆขาดีเวลาเปิด โอ้ยผมว่ามันเริ่มรกแล้วว่ะห้องเนี้ย หนังสือหนังสือยังมีที่วางอยู่นะหนังสือ ดีเลย เล่มสุดท้ายวางตรงนี้ได้พอดีเป๊ะ อ่าหมดแล้วครับ นี่อ๋อมันจะมีว่าเราวางมันจะไม่ให้เราผ่านเพราะว่าไอ้พวกนี้เรายังวางผิดที่อยู่ มันจะมีเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ให้เราอิสระขนาดนั้นนะครับแต่ก็มีอิสระในการจัดพอสมควร ผมต้องคิดแล้วว่าจะจัดไว้ไหน จริงๆคุณเอาไว้บนโต๊ะถูกปะ เอามาก่อน ผมอยากจะวางเป็นแบบว่านี่มากกว่า เป็นแนวเนี้ยอีกแนวหนึ่งอะ รูบิกมันบังอยู่ นี่นะครับ อ่า อย่างเงี้ยได้ ตุ๊กตาเนี่ย เขาอยากให้ผมจะวาง ผมว่านะ เขาอยากให้ผมวางไว้ เขาอยากให้ผมวางไว้ข้างบนนี้แน่นอนเลย เฮ้ย นี่ก็ไม่ได้เหรอ บนโต๊ะได้ รูบิกก็ไว้บนโต๊ะนะ คือแน่นนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องพยายามจะวางให้มันผ่านด่านไว้ นี่ต้องไปชิดกันแล้วงั้นอะ ไม่งั้นผมจะวางไอ้เจ้ากบนั้นไม่ได้ โอเค ที่ขาดที่ผิดอยู่ก็คือไอ้เจ้าสองอันนี้ ไดอารี่ ใช้มองบนโต๊ะเลยใช่ไหม นี่ไดอารี่นะครับ ไม่ได้เว้ย อ้าว แล้วอยากให้ผมวางไว้ไหนวะ ไดอารี่คุง ที่พื้นแม่งเลย ไม่ได้ ที่โต๊ะก็ไม่ให้ เก้าอี้ เก้าอี้ทุเรศไป ตรงนี้ก็ไม่ให้นะครับ บนเตียงนอนก็ไม่ได้ นี่ไง เออ แหม ชักสิ้นชักได้ก็ไม่บอก ไอ้นี่วางไว้ตรงนี้ น่ะ ผมพลาดด่านแล้ว วิธีจัดก็ประมาณนี้นะครับ เราจะแก้ทีหลังก็ได้ให้มันหันหน้ามา ผ่านด่านหนึ่งแล้วครับ เป็นงานสนุกไหมครับ ใครชอบก็พิมพ์บอกกันมาได้นะ เป็นเกมชิวๆ ดูแล้วเราก็แบบ เออ ง่วงนอนสบาย โอเค ผม start over นะ เพราะว่าผมเล่นบางด่านไปแล้วไง อ่ะ เรามาจัดของกันใหม่ ทีนี้เราจะมี ทีเนี้ย เราจะโตขึ้นมาแล้ว โตมาจากตะกี้หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดมาเป็นสองพันสี่ก็โตขึ้นอีกเจ็ดปี ผมว่าเราน่าจะสิบขวบแล้วตอนนี้นะ ไม่ไม่ไม่ใช่สิบขวบ แล้วตอนนี้เราน่าจะอยู่มัธยมแล้วเพราะมีคอมด้วย เอาว่าเราประมาณสิบห้าแล้วกัน อายุสิบห้า ตอนนี้ก็จะมีเขาให้จัด เราจัดห้องนอน มีห้องครัว ห้องน้ำ คือเราอาจจะอยู่มัธยมปลายนะครับ แล้วเราก็ย้ายเข้ามาในหอประมาณนั้น อ่า เป็นหอเดี่ยวๆ คอมเนี่ยวางไว้ตรงนี้ก่อนเลยครับ ถูกต้องไหม เราเปิดข้างบนก่อนเลย ไม่รู้อะไรเป็นไรนะ นี่โปสเตอร์แน่ๆ จัดก่อน อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า หนังสือก็วางไว้บนชั้นแล้วกันเนาะ เอ่อ ดินสอสีอ่ะ เอ่อ อืม เดี๋ยวมันต้องวางเมาส์กับคีย์บอร์ดแน่ๆเลยผมว่านะ ต้องมีนะ พวกหนังสือผมจะจับเรียงกันเลยนะครับ แบบนี้ นี่อะไรวะ เมาส์ เมาส์ เจอแล้ว เมาส์ อันนี้แผ่นรองเมาส์ใช่ปะ นี่แผ่นรองเมาส์นะครับ อ่ะ เครื่องเขียนก็วางไว้ตรงนี้แหละ หนังสือเอาไปรวมกันอย่างที่บอก อืม อ่านหนังสือเยอะดีว่ะ เข้ามัธยมอย่างเงี้ยแหละ ต้องมีการติวสอบเข้ามหาลัยนะครับ นี่หนังสือเหมือนกัน ผมไม่ได้จัดเรียงความสูงอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้มันสวยงามขนาดนั้นนะ เวอร์ไปหน่อย ไอ้เจ้านี่เหรอ ไว้บนเตียงเลย มันยังไม่บอกว่าเราถูกหรือผิดนะ มันต้องรอเราไอ้นี่ก่อนครับ เอ่อ ไว้ใต้นี้ได้ปะเออ มันต้องรอเราจัดเสร็จหมดแล้วก่อนถึงเราถึงรู้ว่าถูกหรือผิด อันนี้เป็นเครื่องฟังซาวเบล อ่ะ ประมาณนี้ เสื้อแขวนได้เห็นปะ เกมนี้มันมีกิมมิกนะครับ ระวังนี้แขวนใช่ปะระวังนี้มันจะเป็นพับเห็นปะ เราสามารถไว้ตรงนี้ได้ด้วยนะ แต่ผมว่าเสื้อเนี่ย แขวนก็ดีนะ อุ้ย โอเค กางเกงก็ เราพับไว้ตรงนี้แล้วกัน ปลุกหมูเหรอ ปลุกหมูวางไว้บนชั้นดิ ไว้นี่เลย แขวนเสื้อไปครับ ตุ๊กตุ่น ตุ๊กตาเนี่ย วางไว้บนชั้นก็ได้ วางไว้กับพี่หมู กางเกง ลูกบอลเหรอ ไว้ใต้โต๊ะไปเลยมั้ยล่ะ ลูกบอลเอาไว้ใต้โต๊ะ อืม แต่มันจะเตะเนื้อไว้ตรงนี้แล้วกัน เสื้อเอาไปแขวนอีกตัวหนึ่ง นี่เราเป็นเด็กผู้หญิงแน่นอนครับ ชุดแบบนี้ ผู้ชายไม่ใส่หรอกมั้ง อันนี้ ผมว่าไม่น่าอยู่ตรงนี้นะ เราไปดูพี่ครัว ไปดูห้องน้ำกัน มันน่าอยู่ในห้องน้ำเนี่ย ผมฝากไว้ก่อนนะ ตอนนี้เรามีสามห้องให้จัด ยาสีฟันเหรอ ให้ห้องน้ำดีกว่า ฝากไว้ก่อนครับ ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาจัด ฝากไว้เถอะ เอ็งอะ เอ้ย มันเปลี่ยนท่าได้วะเนี่ยเปลี่ยนท่าได้ปะ <laughs> ดับว่ะ อ่ะ ดับให้เขาหน่อย เกง ทับกันไว้เลย รองเท้าน่าจะไว้ใต้นี้นะ ไอ้นี่แผ่นซีดีเหรอ ที่ใส่แผ่นซีดีวะ เออ ฝากไว้บนนี้ได้ปะ วางไว้ก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจ อันนี้คู่กันเนาะ กู๊ด โอ้เนี่ย คอมเพรสเซอร์ เฮ้ย เราต้องวางคอมเพรสเซอร์ด้วยนี่หว่า วางได้ปะ ฝากยัดหน่อยดิเพื่อน มันเล็กไปว่ะ ผมเอาไม้บรรทัดออก โอเค อย่างนี้น่าจะได้ละ ยัดลงไปในรู พอดี เฮ้ย พอดีแล้ว พอดีแล้ว เสื้อ เสื้อตอนนี้เราพับได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีที่แขวนแล้วอะ นี่ในกระปุกปะ เออ พับเลย แล้วเวลาเรายกอะเรายกข้างล่างได้นะครับ มา มาเป็นสัดส่วนได้ ใช่ปะ ยก ยกทีเดียวก็ได้ หรือจะยกทีละชุดก็ได้ สอง สามชุดก็ได้นะ สองชุดก็ได้ แล้วแต่เราเลย เฮ้ย ของเล่นเยอะจังวะ เฮ้ย ของเล่นเยอะว่ะพี่น้อง ชุดนอน ชุดนอนผมว่า เอ่อ เอามาแยกดีกว่า เราจะได้รู้ว่าเป็นชุดนอนนะครับ อันนี้เป็นชุดเที่ยวเล่น นี่เกงลิงไง ลิงครับลิง เอ่อ มันหันอีกด้านหนึ่งไม่ได้อะ ไม่เป็นไรจัดฝั่งเดียวกันก็ได้ ทิชชู่อะ ทิชชู่อยู่ในนี้ด้วยเหรอ เอามาทำอะไรวะทิชชู่ อย่าบอกนะว่าสิ่งนั้น เนี่ยมาแขวนอย่างนี้ได้นะครับ มันเป็นกิมมิค หนังสือเราเต็มแล้วว่ะเฮ้ย เสื้อเที่ยวเล่นไว้นี่ กางเกงก็ซ้อนไว้เลย อ่ายกทรง มีเยอะจังเลยวะยกทรง โปสเตอร์ เด็กวัยรุ่นเขาชอบมีโปสเตอร์ เจ้าเมียว อ้าวหนังสือที่เก็บหนังสือผมหมดแล้วว่ะทุกคน ผมอาจจะเอาบางอย่าง อันนี้ไว้บนนี้แล้วกันแฟ้มใส่เอกสารใช่ไหม ลิงไม่มีที่ใส่แล้วเพื่อน ข้างนอกก็ได้ ฮะ ปิ้งขนมปังอยู่ในครัวสิ เฮ้ย เรียงอย่างนี้แม่งละ เองนี่ เริ่มที่วางน้อยเกินไป อันนี้ผมลองวางดูก่อนนะ ไอ้พวกนี้อาจจะไม่ไม่ใช่ที่วางมันหรอก แต่ไม่มีที่แล้วงานตอนนี้ต้องอัดๆกันไปหน่อย กรอบรูป อ้อ ติดได้เนาะ นี่นะครับ ลิงเรียงเลย ลิงมันวางซ้อนกันไม่ได้ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าวะ ชุดนอนก็อยู่ตรงนี้เว้ย มันไม่งั้นมันรู้สึกอึดอัดใจ เข้าไปข้างในอีกไม่ได้ละไม่เมื่อเราถ้าเกิดเราหยิบเสื้อปุ๊บ เดี๋ยวมันโดนกางเกงในแล้วมันก็จะกวาดออกมาหมดเลย อันนี้ปิดไปเลยมันเสร็จแล้ว อ๋อ มันมีชั้นล่าง โอเค ถ้าเกิดมีชั้นล่าง ผมเพิ่งเห็นเว้ย ขอโทษ โอเค หมดละ ทีนี้เราเสร็จห้องนี้แล้วครับ เราต้องไปจัดอีกสองห้อง จัดห้องน้ำกันเดี๋ยว ห้องน้ำของไม่เยอะเท่าไหร่นี่หว่า อันนี้พลาดได้ อันนี้สบู่ปะ อ่ะ ใส่แก้วได้ เวลาเราแปรงฟันนะ นี่อะไรวะ เฮ้ยผม เดี๋ยวนะ อันนี้มันแชมพู เสียบได้ เออ เสียบด้วยกันได้ครับ อันนี้มันไว้อาบน้ำก็ต้องไว้ตรงนี้เนาะ แปรงขัดตัวใช่ไหม อันนี้คงเป็นยาสระผม อันนี้เก็บไว้ในตู้นะ พวก พวกพยาบาลอ่ะ อ้าว มันมีลูกทรงนี่วะ งั้นเราต้องกลับมาใส่ตรงนี้นะครับ ตู้หน่อยเอ้ยปิดปิดนี่นิดนึงเออจริงๆแล้วไอ้แบบเนี้ยเอามาใส่ไว้ตรงนี้ได้ไว้ถูกป่ะ แล้วผมจะได้เอาพวกเนี้ยกลับขึ้นไปวางไว้ตรงนี้ ไม่งั้นมันก็จะเกะกะไอ้โต๊ะเกิน แต่หนังสือวางไม่ได้ใช่ไหมงั้นเราเอารูบิกเถิบมาหนังสือไปซ้อนบนได้นะครับ ต่อ อันนี้ก็เก็บไว้ทีนี้ ชุดอะไรวะสุนทวารไง อันนี้ได้เป็นครีมนวดกับยาสระผม อ่าอ๋ออันนี้เป็นเหมือนทิชชู่หมดก็เป็นสต็อกทิชชู่ไปเนาะซ้อนกันไป อ่าแล้วผ้าเนี้ย งั้นผ้านี้ผมเอาไว้ตรงนี้ผ้าเนี้ยแขวนดีกว่าเพราะมันใหญ่กว่าเข้ากว่าเยอะ อันนี้น่าจะเป็น ผ้าอนามัยนะครับ ถังขยะเอาไว้ข้างๆอุนจิกะเสร็จแล้วจะเราจะได้โอเคห้องนี้เสร็จแล้วแหละ ไปห้องครัวต่อเพราะเราเจอกระทะ ทะไว้บนนี้เลยไหมล่ะ โอเค แก้วน้ำเรียงคอลเลกชันเลย อ๋อนี่เป็นพวกกระปุก ใส่เกลือใส่พริก ใส่อะไรแบบเนี้ย จาน ชาม ซ้อนกันได้นะครับ อันนี้เป็นผ้าผ้าเช็ดอ่าผ้าเช็ดอะ ผ้าเช็ดครัว อ๋อนี่ที่ใส่ช้อนส้อมนะผมเปิดไว้ก่อนดีกว่าเอาไว้นี่ไว้นี่ ช้อนส้อม อันนี้มีดอันนี้ช้อนเอามีดสลับกับช้อนหน่อยไหม เราจะได้รู้สึกว่ามันคู่กันนะอ๋อมีสุดหนึ่งนี่ ผ้าเหมือนเดิม ที่ล้างจานใช่ไหมสไลด์สไลด์ เครื่องไอกำจัดแมลงสาบไม่ได้ใช้บ่อยก็ไว้ในตู้ซะ นี่น่าจะเป็นเครื่องอบขนมปังเราวางไว้ใกล้ๆกับปลั๊กไฟแล้วกัน อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันโดนน้ำกระเด็นมา เขียง เอาคีย์บอร์ดอยู่นี่ได้ไงวะ คีย์บอร์ดโอเค อันนี้หม้อนะครับ เอาจริงๆแล้วผมอยากวางหม้อไว้คู่กับ คู่กับกระทะแต่ไม่ได้ ไม่ได้เหรอผมเก็บแล้วกันเราไม่ยังไม่ได้ใช้ก็เก็บไปก่อนมั้ง เก็บไปก่อน น้ำมันเหรอน้ำมันน้ำมันเอาไว้เป็นข้างบนนี้นะ ชุดทำอาหาร นี่แขวนไม่ได้เหรอนี่อะไรวะ อ๋อแพไอไอวาร์ป วาร์ปสำหรับรู้จักวาร์ปอะครับ ที่ไว้แบบว่าถนอมอาหารน่ะเวลาสมมุติเรากินอะไรเหลือใช่ป่ะเราก็เอาแผ่นพลาสติกใสๆ มา มาแบบแปะไว้ข้างบนแล้วไม่ให้อากาศออกอะที่เป็นแผ่นใสๆแปะข้างบนอะ อ่า ผมเรียกว่าวาร์ปใช่ป่ะ นี่วางนี้ได้ฮะ นี่ดีกว่า จานเรียงเลย ถ้วย แก้วนะครับ แก้ว มีด วางในนี้ไม่ได้ครับ มีด อ้าวมีชั้นล่างนี่ว่ะ วางในนี้เฮ้ย เวลาจับเดี๋ยว เดี๋ยวบาดตรงนี้ดีกว่า ช้อนเหรอ ไว้ตรงนี้ได้เนาะ ช้อนตักแกง ที่เปิดขวดปะ ที่เปิดไวน์อะไรประมาณนี้ นี่สกอตไบรท์เอาวางไว้ตรงนี้เลย กาน้ำวางไว้นี่ได้นะครับ เฮ้ย รองเท้าเกี่ยวอะไรอะ รองเท้าเดี๋ยวเรา อ๋อ มันคู่กันอันนี้ ที่เรา ที่เรามันขาดไปคู่หนึ่งตรงเนี้ย อ่ะแล้ว แล้วผมจะทำให้มันคู่กันได้ไงอะ ไม่ได้วะ วางคู่กันไม่ได้ เอาไว้บนนี้เลยแล้วกันจะได้คู่กันเนาะ เพราะเราคู่กันเนี่ย อันนี้ไอ้ที่แบบ อะไรวะ ปอก ปอกมะม่วงอ่ะ แง่แง่เสียงเงี้ย ที่ปอกมะม่วงนะครับ นี่แก้วนะ คอลเลกชัน แก้ว ซ้อนกันก็เอาไว้ติดกัน อันนี้จานเล็กเหรอ เหมือนนี่ก็ได้ ยังมีที่เหลืออยู่ เวลาหยิบต้องปีนขึ้นไปนะ ไม่หรอก อาจจะหลอกตา จริงๆแล้วมันเอื้อมถึงนะครับ ทิชชู่ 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 น่าจะไว้ จริงๆแล้วทิชชู่ต้องวางไว้ใกล้มือหน่อยดิวะ มันไม่มีที่เลยเหรอ เอาไม่เป็นไรวางไว้นี่ก่อน มีถังขยะด้วยวะ ตรงนี้มันไว้แขวนแขวนผ้านี่หว่าใช่ป่ะทุกคน ตรงนี้ผิดที่เหรอ อ่ะถูกละ ต้องอย่างนี้นะครับ มันถึงจะให้ กาน้ำ เขียงไว้นี่ กาน้ำไว้นี่ กาน้ำ กาน้ำไว้ไหนอะ มันก็ต้องอยู่ใกล้ปลั๊กดิวะ เอ้า ไม่อยากให้ผม อยู่บนนี้ได้วะ หา <laughs> ปะล่ะ โอเค ตรงนี้ถือว่าผ่านอยู่ แต่ แต่ผมว่าตรงนี้มันมีที่แขวนผ้าเห็นปะ งั้นเดี๋ยวผมเอาผ้าอันเนี้ย ผมรู้สึกได้ว่าอันเนี้ยมันแขวนได้ นั่นไง แขวนได้จริงๆ อ้าว แต่ไม่ใช่ที่ของมันวะ เอาไม่เอาก็ได้วะ ที่ผิดอยู่คืออันนี้ น่าจะอยู่ตรงนี้ โอเค ได้แล้ว ห้องน้ำก็เสร็จแล้ว เอ้ย ผ้านี้ผิดอยู่ดีครับ ผ้านี้มันแขวน อ๋อ แขวนตรงนี้ได้ โทษโทษเพิ่งเห็นเนาะ อันนี้อะไรผิดอีก มีของผิดอยู่อ่ะ ก็ผมไม่เห็นของผิดนะตรงเนี้ย โอเค งั้นห้องนี้ไม่ผิด แต่อันเนี้ยผิด ตุ๊กตาเขาอะอยากให้วางข้างบนนั้นแน่เลย โอเค อันนี้ด้วย เดี๋ยวไปหน่อยน้องน้องแมว วาย อ๋อที่จริงมันมีบนนี้ด้วยว่ะผมเพิ่งเห็นโทษ เฮ้ยขอวางตรงนี้หน่อยโอเคด่านสองเสร็จแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ ใครชอบก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดชอบกันเยอะๆเนี่ยผมจะทำคลิปต่อๆไปเพราะเดี๋ยวมันจะต้องโตขึ้นไปทำงานแต่งงาน ไปที่อื่นต่างๆเราก็ไปจัดกันที่ต่างๆมันจะมีห้องเยอะขึ้นมากแล้วก็มีของให้เราจัดเยอะมากขึ้นเรื่อยๆมันเป็นเกมที่ชิลๆฟังเพลงชิลๆแล้วก็ได้เรียนรู้การจัดของด้วยเด็กๆดูก็ดีนะครับจะได้จัดของวางนู่นวางนี่ได้ถูกต้อง โอเคถ้าเกิดยังไง ก็ฝากช่องด้วยก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดชอบเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันมี อี พี สองแน่นอน วันนี้ขอบคุณครับ